สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของกี้ซดโอปโซ้ยในวันเด็กของเรา ขอเสียงปรบมือต้อนรับอลินอลันค่ะ
อลินอลั น
สวัสดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คือแขกรับเชิญของเราค่ะ
แล้วมีน้องอีกคนหนึ่งด้วยน้องอะไร
วันเด็กแบบนี้สองคนนี้ก็เลยขออนุญาตพามากินอาหาร อะไรอยากกินแนวไหนอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่น
อาหารไทย
อาหารไทยรสชนรสชนพี่แจ๊ค
แล้วอลินอลินอยากกินอาหารอะไรคะ อยากได้ไทยเหมือนกัน
อาหารไทย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันในกัน อ่ะ
คุณพ่อคุณ คุณพ่อในชุดแพทย์
เห็นแล้วเราอยากบางยาชา
เห็นแล้ว เห็นแล้วสงสารนะคะคืองานก็ต้องทำลูกก็ต้องเอามาส่ง
วันนี้ร้านที่เราจะพาไปกินเธอหัวหน้าฮงเขาก็เข้าฉากไม่หยุดเลย
หัวหน้าห้องต้องมาฝั่งนี้
นี่ร้านเนี้ยแบบ
นี่ไงลูก
เป็นร้านที่ อร่อยมากแล้วเราเลือกมากินเพราะว่าเราเคยกินตอนงานบวชพ่อโอ๊คลูกวันนี้เราจะกินไก่ย่างข้าวเหนียว
พอได้ยินคำว่าข้าวเหนียวนะคะเด็กๆก็จะ
อะดรีนาลีน
มีพลังขึ้นมา สิ่งที่คุณพ่อ สิ่งที่คุณพ่อบรีฟมาก็คือไม่ได
ไม่ได้ปากี้ตัวจริงสวยไหมลูก
้ เฮ้ย สวยก็บอกสวยได้
ไปไป
สวยเนาะสวยสวยสวย
ไปกินกัน
ป้ายข้าวร้านครับแมสหนูมันหลุดใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะ
แน่น
ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าอาลี
อลิ
อายุเท่าไหร่คะ
หกแล้วค่ะ
อุ้ยหกแล้ว
ผมชื่ออะไรครับ
อลันครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
หกครับ
หก
วันนี้วันเด็กแม่กับปักกี้จะพามากินอาหารเอาขนมมากินด้วย
ได้
เดี๋ยวเราสั่ง
นี่
ขนมไม่ใช่อาหาร
อาหารกัน
อ้าวขนมกินไม่ได้หรอ
ใช่ชื่อขนม
ทำไมชื่อมันน่ากินมากเลยอ่ะ
ก็เขาชื่อว่าขนม
โอโอเค
โอเค
ปักกี้ชอบพูดเสียงเหมือนพี่อลินด้วยนะ
ขอโทษคุณแม่หนูที่ร่ำเสียงขัดอะไรไปเสียงของคุณแม่เหรอ
ลูก
ขอโทษค่ะคุณแม่หนูคิดว่าเสียงของสัตว์ประหลาดเป็นเสียงของคุณแม่เหรอ แต่ฮอนคุลาไปลาไปเยมพาม
แต่ฮอนกพูมาดาไปลาไปเดมอนพาม
ปุ๊กกี้คุณปุ๊กกี้ไม่ ไม่เรียนเสียงน้องอลินแล้วเหรอคะ
พอดีว่าน้องอลินโตแล้วอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะแบบล้อหลานแล้วก็เลยได้ทำการขอโทษขอโพยไปแล้ว
อืม เออแล้วแล้วหลานบอก
น้องอลินก็บอกว่าเออหนูให้อภัยค่ะ
ไหนบอกให้พูดชัดแล้ว
มีล้ออยู่
ก็คุณแม่อายุสิบหก วันที่สิบหกอายุคุณแม่ก็สี่สิบห้าปีแล้วนะคะเลยขอให้คุณแม่มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ผ่านมาที่ป้าเคยล้อเลียนอลินไว้นะป้าขอโทษตรงนี้เลยละกัน
ต่างกัน เอาอะไรเอาอะไร ให้อภัยปากี้ไหมคะ
ได้ไหมยกโทษให้ไหมโอเค
แต่ปากี้เสียงเหมือนพี่อลินมากเลยนะ
เหมือนจริงๆหรือเปล่าคะ
ในขณะที่เขาคุยกันอลันเลือกเมนูแล้วนี่พี่เขาอยู่นี่อลันสั่งอะไรลูก
อลินชอบกินหมูปิ้งเหมือนคุณแม่เลยนะคะเนี่ยคุณแม่ชอบกินหมูปิ้งมากๆ
อลันสั่งเลยครับหมูปิ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
หมูปิ้งที่หนึ่งค่ะแต่คอหมูเขาก็ขึ้นชื่อนะลูกเอาไหมคะคอหมูไส้ย่างหนึ่ง
แม่จะบอกให้ว่าแม่โอบชอบกินอะไรแม่โอบชอบกินไส้ย่างลูกไส้อะไส้ย่าง
ไส้ย่าง
ลูกเจือน
เลย นี่นะแม่เอาคอหมูเอาหมูปิ้งเอาไก่นะ
คอหมูย่าง
เอาข้าวเหนียวสิบล้านกระติบไหม
สิบล้านมันเยอะเกินไป
โอเค
มันเยอะแม่มัน
งั้นเราเอาเท่าไหร่ดี
ไม่รู้ค่ะ
หนูรู้หนูยกมืออ่ะเรารู้
สองอันของคุณแม่ ไม่ไม่อันนึงของคุณแม่แล้วอีกอันนึงของน้องอลัน
คุณแม่สองกระติบเนาะ
ไม่ใช่ของคุณแม่หนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วอะไรอีกแม็กกี้
เราส้มตำเรากินส้มตำ
เอาส้มตำเอาลาบปลาดุกค่ะแม็กกี้เอาส้มตำอะไร
ส้มตำปูปลาร้าปกติป้าไม่ได้ทานอะไรอย่างนี้นะคะป้าทานแบบสปาเกตตี้เหมือนที่คุณพ่อบอกนั่นแหละ
นี่
เด็กชอบ
มีเมนูแนะนำคืออะไรคะ กี้เขาแนะนำลาบเป็ด
งั้นก็เอาลาบเป็ดแล้วกันค่ะต้มแซ่บแม่ต้มแซ่บ
แนะนำต้มแซ่บใช่ไหมคะ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
อลันชี้สิ่งที่อยากกินที่สุดในหน้านี้หนึ่งสองสาม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ลูกลูกไม่เคยกินไส้กรอกอีสานอยากลองกินไหม
คืออยากลองกิน
มันเปรี้ยวๆ
เอาไส้กรอกอีสานเพิ่มหนึ่งค่ะอ้างลูกตลอด เวลากินเราต้องแนะนำอย่างปากี้เวลาสั่งมาก็จะแนะนำว่านี่น้ำมะตูมอาเรียรันแนะนำน้ำนี้กับกล้องพี่เมลหน่อยลูก
อันนี้น้ำเก๊กฮวย
กินแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
หวาน
หวานมีกลิ่นหอมไหม หอมกลิ่นอะไรคะ ก็ต้องเก๊กฮวยสิคะ
ใช่ค่ะ
จานแรกมาถึงแล้วอันนี้เนี่ยเด็กกินไม่ได้เด็ดขาด
อันนี้คือส้มตำปูปลาร้า
และอันนี้คือสมบัติล้ำค่าของพวกเรา มันคือข้าวเหนียวอ่ะแม็กกี้ นี่ข้าวเหนียว อ่ะแม่ขออนุญาตเก็บสิ่งนี้ของอลันมาก่อน
อันนี้ไก่ของใครระวังหนึ่งหนีบมือนะลูก
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามากินเมนูจานแรกของเขาซึ่งขึ้นชื่อมากผมกินไก่กับข้าวเหนียวแล้วอธิบายหน่อยลูกว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ
ต้อง
แม็กกี้กินเร็วเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันว่าไก่กรอบเขาอร่อยสมคำเล่าลือหรือเปล่าพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเรามากินไก่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราอะไรนะเชียร์พร้อมกันนะเชียร์ข้าวเหนียวนะโอเค พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเชียร์
ใส่ปาก
อืม อร่อยทำยังไงอร่อยทำยังไงหนึ่งสองสาม
ตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือกด้วยนี่
อันอลันอร่อยทำยังไงตาเหลือก
เราสอนอะไรเด็กวะนี่คือวันเด็กเขาควรได้รับสิ่งดีๆ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เลือดออกแผลยุงกัดนิดเดียวไม่เป็นไรนะลูกแม่เป่าเพียง
เอาข้าวเหนียวโปะเอาข้าวเหนียวโปะลูก
สมัยก่อนเขาจะเอาข้าวเหนียวอ่างมึงสอนอะไรลูกเนี่ยฮะ
มันจอยขนาดนั้นเลยเหรอลูกมันจอยใช่ไหม
อ่ะ อลันไม่คุยกับใครละอลินไปกินต่อเลยไก่รสชาติเป็นยังไงบ้างอลันอธิบาย
อร่อยครับ
นี่ออกแล้ว
หนังมันกรอบไหมลูก
เราต้องกดเอาไว้ป้ากี้บอกแล้ว
แม่กี้แม่อบสั่งต้มแซ่บละเฮ้ยมือสั่น
ข้าวเหนียวคน
ใช่ไหม
อลันแม่มือสั่นลูก
คุณแม่ร้อนเหรอคะ
แม่หิวมากแม่มืออย่างเงี้ย
คุณแม่หิวลูก
แม่
เล็ก
เทหมดเลยนะคะ
โอ้หมดเลยเหรอลูกอลินขอกินข้าวเหนียวหมดเลยได้ไหมคะ
หรือ
เทหมดเลย
ป้ากี้ว่ามันจะมันจะแข็งลูก
ก็ไปได้ใครมาก็ไม่รู้
ป้ากี้เอาให้ครึ่งเดียวนะนี่นะแบบนี้นะคะ
ลูกก็ต้องเลี้ยงปูปลาร้านี่ก็อยากกินอยู่
ป้ากี้ก็ไม่กล้าจะกินส้มตำปลาร้าเพราะว่ากลัวกระเด็นใส่ตาหลาน
อลัน
ปูปลาร้าเนี่ยมันแบบแซ่บมากเลยอลินเดี๋ยวโตเป็นสาวมันเผ็ดแต่ว่าเดี๋ยวโตเป็นสาวหนูก็จะต้องกิน
มันเผ็ด
เดี๋ยวแม่แม่แม่สอนอะไรหลานวะ
แล้วเราต้องกินตอนโตไหมอ่ะ
ต้องโตต้องโตเท่านั้นเพราะเดี๋ยวเราท้องเสียเราปวดท้องนี่ปักกี้กินพริกได้
อลันคือยิ้มไปเรื่อยๆ อ่ะลองกินคอหมูแล้วอธิบายรสชาติให้กล้องหน่อยสิ
พี่กินแบบนี้อีกครั้งค่ะ
นี่โอมากาเสะดูโอมากาเสะอลิน
อ้าม
เก่งมากอลินเพิ่งขึ้นปั้นปั้นปั้นข้าวเหนียวเป็นโอมากาเสะแล้วใส่ปาก
อร่อยไหม ปั้นหนึ่ง ปั้นข้าวเหนียวดูซิติดมือไหม ลูกแม่
ไม่ติดเลยอ่ะ นี่คือตัวจริงในเรื่องของการปั้นข้าวเหนียวนะคะ
ไม่ติดมือ
นี่ปักกี้มีวิธีการกินข้าวเหนียวมาสอนแล้วนะดูนะปั้นใช่ไหมลูกแล้วไปจิ้มสิ่งที่เราชอบดูนะลูกตามลงไปแล้วยังไงรู้ไหมยัดเข้าข้างๆ
<laughs> เรามาทำพร้อมกันกี้กี้อย่าว่าเลยเลยนะเอาลาบปลาดุก
เราชอบ อร่อยมากอันเนี้ย
ดีใช่ปะโอ้ยลาบปลาดุก
นี่
original
สแตมป์ลงไป
ป่นอย่างดีป่นอย่างดีเอาเข้าข้างๆใช่ไหม
นี่แล้วเอาเข้าข้างๆ
อลันพร้อมนะ อ่ะหนึ่งสอง อืม
อืม
นัว นัว
คุณชายคุณชายไม่ยอมใช้มือ
นัว คุณชายไม่ได้มือ พูด
อร่อย ป้าว่าป้าต้องปั้นอลินละ ป้าว่ามีทางมากๆป้าลืมพูด
อืม รสนัว หนึ่งสองสามนัว
อืมหนูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
รสนัวอลินรู้ไหมการพูดนัวเฉยมันจะไม่เจ๋งต้องรู้ว่ารสนัว
อเรียรันคอหมูก็เคยกินมาแล้วไก่ย่างเคยกินมาแล้ววันนี้เราจะลองกินไส้กรอกอีสาน first time มันเป็นเหมือนเหมือนไส้กรอกเหมือนซอสเซจนะลูก
อลิน อลินจะใช้ข้าวเหนียวจิ้มทุกอย่างก็ได้ลูก
อลันก็คือ
เฮ้ยรสนัวรสนัว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่หั่นให้ก่อน เดี๋ยวกินไปพร้อมๆกันอ่ะแม่กี้ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสา
first time ของอลินอลัน
น
โอเคกินกัน
อุ้ย
อืม อร่อยมาก
หนูอร่อยมากเลยลูก
รสนัวไหมรสนัว น้ำนัว ปึ้งแซ่บเอาแม็กกี้ลองกินต้ม
คอแห้ง ไม่พูดว่าหิวน้ำพูดว่าคอแห้ง
แต่กว่าลูกจะโตเนอะตอนเด็กกว่านี้คือนั่งตักนะแม่นะ
ตอนถ้าเกิดลูกขนาดเนี้ยจะไม่ค่อยได้เราจะไม่ค่อยได้กินข้าวจะแบบอดๆอยากๆคุณแม่เคยทำอะไรให้อลินกินบ้างกับอลัน ทำอะไร ไม่ทำเลยเหรอลูก เด็กไม่โกหกนะคะ
อ่ะนะ
จะเห็นภาพว่าคุณพ่อโอ๊คทำตลอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณพ่อเขาทำอะไรอยู่ที่บ้าน
เล่นกับลูก
อันนี้คือไส้ย่างนะลูกไส้ย่างทำไมเป็นสีแบบอ๋อมีการโปะสมุนไพรด้วย
อลินจอยข้าวเหนียวมากลูกกินข้าวเหนียวไม่หยุดละไม่รู้ได้ใคร
แม่เราไม่กินต้มกันหรอเราตัก
ต้มอร่อยมากแม่คือถ้าร้านเนี้ยได้ค่ะคุณท่าน พี่พี่โอ๊คเอาอะไรอีกบอกก่อนฮะ
เปรี้ยวแซ่บ
ต้มแซ่บเปรี้ยวแซ่บแล้วก็พวกลาบทุกอย่างของเขาอะค่ะ มันจะเป็นแบบน้ำมะนาวข้าวคั่วรสชาติคือแบบแซ่บหายห่วง
อันนี้อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยมากต้มแซ่บอร่อยมาก
แบบแซ่บมากอะไรมาแล้วอุ้ยหมูปิ้งของของอลันหรือเปล่าคะ
Your favorite มา
ด้วยค่ะ
ของหนูก็ชอบเหรอคะชิมแล้วบอกปักกี้ซิว่ารสชาติมันเป็นยังไง
มันร้อนอยู่
อ่ะมันร้อนเหรอคะลูก
ร้อนค่ะ
อะไรแบบ มันร้อนอยู่หรือเปล่าคะ
อ่ะปาร์ตี้หมูปิ้งหนึ่ง
ไป
เป่าอย่างนี้แม่สอนอย่างนี้อย่างนี้อะไรอะไรเดินอย่างนี้ก่อน
เราเป็นผู้หญิงต้องเป่าให้ปากตัวสวยๆอะไรมันร้อน
ไปแล้ว
นี่คือภาพช้าของอลินกินนะคะ ปากตัวสวยๆอลินมันร้อน
ไปแล้วอ่าลูก
ใช้ค่ะนะ
พี่พี่แม่ทำให้ลูก
อืมอร่อย อร่อยมากลูก มันจะอุ่นๆแล้วมันจะอร่อยไงเราต้องกินตอนร้อนนิดๆมันจะอร่อย หายแล้วหายแล้ว
นะ
ถ้าร้อนในปากทำยังไงรู้ไหมนี่เมื่อกี้เข้าไปร้อนอย่างนี้
อะไรอ่ะ หมูปิ้งอร่อยมาก
อร่อยยิ่งกินแล้วร้อนยิ่งอร่อยนะลูก
ถึงเวลาละปั๊ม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 
เมื่อกี้ขอกินไส้ย่างกับแม่โอบนะคะ
ไส้ย่าง
แล้วจกทั้งไม้เหรอคะ
ไป อืม
อันนี้ อร่อยมาก จริงๆมันไม่เผ็ดหรอกลูกแต่ว่ามันเหนียวเกินไปสำหรับเด็ก
อืมอลินาลันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใครเป็นพี่คะ
หนูเป็นพี่ค่ะ
หนูเป็นพี่เหรอ
ค่ะ
เวลาอยู่โรงเรียนคือเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าคะ
หนูมีเพื่อนชื่ออะไรที่หนูรักมากๆเลยเล่นด้วยกันตลอด
หนูเล่นคนเดียว
แม่
ไม่เล่นกระทั่งกับอลันเลยเหรอลูก
หนูเล่นคนเดียว
ไม่เป็นไรปักกี้กับแม่อบก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันมีกันแค่นี้
เล่นกับอลินอลันเนอะ
เล่นด้วยกันนะลูก
ก็แกไม่ได้มีอะไรไม่
อลินใครทำผมให้หนูบอกสิ
พี่อือ
แล้วหนูทำเองเป็นไหมอ่ะ
ไม่
อ้าวไม่ฝึกทำเหรอ นี่ป้ากี้ทำผมเอง
หรอ
สวยไหม ขอกลับบ้านแล้วกันอันเนี้ย รู้สึกถูกคอ
อาเรียรันโตขึ้นอยากเป็นอะไรไหนแชร์มุมมองสิลูก
เออวันนี้เป็นวันเด็กนะเราต้องมีความแบบ inspiration ของเรา
โตขึ้นพี่อลินอยากเป็นอะไร
ว่าอยากเป็นอะไร
ไม่อยากเป็นนักดำน้ำ
นักดำน้ำ
นักดำน้ำ
เพราะว่าอะไรคะ
ผมว่า
หนูชอบปลาเหรอ
ใช่ครับ
หนูชอบดูข้างใต้น้ำทะเลใช่ไหมคะ
หนูชอบดำน้ำค่ะ
อืม
หนูอยากเป็นนางเงือกหรือเปล่า
ไม่
ไม่อยากเป็น
ครับ
อลันโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ผมอยากเป็นหมอผิวหนังเหมือนคุณพ่อ
อร่อยเลยอ่ะ
เขาก็เล่นกันอยู่สองคน
อืม
เออดีจัง พอถึงวัยหนึ่งก็จะทะเลาะกัน
แม่
ในบ้าน
อืม
ยังไม่หมดเลยแม่
อร่อยมากเลยอ่ะ
เห็นไหมคะพอเราเลี้ยงลูกเล็กเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้กินอะไรค่ะ จากที่เราเคยจอยกันนะคะเราจะต้องคอยดูให้ลูกๆกิน
ต้องคุยกับเขา
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อ๋อ ชัดเจนไหมคะ
ยังไม่อิ่มครับ
อลินอลันเป็นแฟนคลับรายการกี้ซด อี พี ที่ชอบที่สุดคืออันไหนนะที่อลันดูอยู่นั่นน่ะลูก
ที่อลันดูแล้วอลันแบบมีความสุข happy
ผมชอบตอนที่เกาหลีอะ
ตอนเกาหลี
เกาหลี
ที่แม่ที่แม่เหมือนซองเฮเคียวใช่ไหม
ที่ปากี้แต่งชุดเกาหลีใช่ไหม
แล้วและ อี พี เกาหลีตอนแม่อร่อยแม่ทำท่าไงนะอลัน
ทำแบบนี
เหลือก้ตาเหลือยังไงมองขึ้นไปข้างบนเออ
ทำยังไงนะอลัน อืม
ฉันคือทายาท
อลันอลันนาเต้ยกับปากี้ใครสวยกว่ากัน
ดูดีๆ
นาเต้ย
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่ค่ะ
หมายถึงเท่ากันเหรอลูก ตัดตรงนี้เป็นไฮไลท์ หมายถึงตัดออก ตัดเป็นไฮไลท์อลินอลินไม่โกหกป้าแน่ป้ากี้กับนาเต้ยอลินว่าใครสวยกว่ากัน
เท่ากัน
มาอลินป้าเช็ดปากให้
เดี๋ยวเราไปแปะป้ายอลินอลันไปแปะป้ายให้แม่ได้ไหม
เคยเห็นป้าแปะป้ายไหม
ลูกสองคนไปแปะป้ายให้แม่ระหว่างทางถ้าใครเรียกอย่าหันโอเคไหมคะ
หนูแปะโอเคหนูทำภารกิจนี้
ไปด้วยกันไปด้วยกันเออลูกเราไม่เล็งก่อนเหรอลูกว่าแปะตรงไหน
ระวังล่วงลูก
แปะเลยลูกแปะเลย
จ้วงเว้ย แปะไหนอะนู่นหรอ
อลินอลินอลินมานี่
เอาไปแปะกันไปแปะกัน
ใครเรียกอย่าหันนะลูก
ระหว่างที่แม่เขาเนี่ยนะคะ ไปแปะกับลูกเขานะคะ
โอเค
แล้วกินลาบเป็ดค่ะเมื่อกี้เด็กอยู่แทบไม่ได้กินเลยค่ะ
ไปไป
กำลังจะกลับมาแล้วกำลังจะกลับมาแล้วค่ะเร็วค่ะ
อันนี้
ทำดีทำดี
ไปกินต่อเร็ว อี พี วันเด็กเราก็คงต้องจบกันตรงนี้ หลังจากลูกหลานเราแปะป้ายแล้วเดี๋ยวอาเรียรันพูดให้แม่หน่อยนะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราชื่อช่องอะไรนะลูกนางแมว
ป่า
อ่ะมาช่วยกันพี่น้อง
อ่ะอลิน
หนึ่งสองสาม
อย่า ลืมกด
ไลค์กด
ไลค์
แชร์
กด subscribe
กด subscribe
ช่อง
ช่องนางแมวป่าครับ
โอเค วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะทำไงคะ
สวัสดีค่ะสวัสด
สวัสดีครับ
ี อ่ะพนมมือพนมมือ
ทำให้แม่แป๊บนึงนะลูกนะอารันแป๊บนึงนะเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้แหละ
อย่างนี้ถูกต้องแล้วตาเหลือก
แค่นี้เหรอคะ
ใช่ถูกต้องตาเหลือก
อ่ะอารันอีกทีนะอารันจะทำเก่งกว่าใครเลยท่านี้หนึ่งสองสาม
อ่ะหน้าตรงๆแต่ตาเหลือกขึ้นไป
แค่นี้เหรอคะ
อ่องอ่องแกล้งหลานแม่ก็จะสู้อ่องให้หมดโอ้
เป็นเอาไปเป็นมีม แบบว่าเหมือนแบบพอบอกแล้วทำได้เลยอ่ะ เขาเรียกว่าทายาทอสูรน่ะ